200 บาทนะ200 บาท รับเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อย รุ่นพ่อกระถิ่น ตอนนี้มีสี่นะ สแกนเอา ยาวไปถึงเป็ดนู่นเลย 200สแกนจ่ายได้เลยนะครับสแกนทำบุญได้เลย มีแจกบัตรอีก เอารับไปด้วย
แมลงทอด
เพชรตัดหยดน้ำไปที่ร้านเงินจำหน่ายกระบองเพชรนะต้นไม้ฟรีหนึ่งต้นเลย ของเรือแต่เจ้าภาพละ200 บาท เหลืออยู่8เจ้าภาพ8ท่าน ท่านละนะครับ200
ขนมจาก
บาท พระป่ากองละ1 บาทจะเป็นเจ้าภาพทอดพระป่ากี่กองก็ได้ กองละ200 บาทรับไปด้วยนะเก็บให้ดีนะลูกนะ ไปรับต้นกระบองเพชรเลยลูกร้านจำหน่ายกระบองเพชรเอาบัตรนี้ไปยื่นแล้วรับฟรีรับฟรีเนี่ยร้านจำหน่ายกระบองเพชรต้นกระบองเพชรเล็กๆนะ
โคคุณนะจะมันเปื้อนโคคุณ
ต้นไม้ด้วย เอาละ ตอนนี้เหลืออยู่3
25 บาท
เหรียญ เหลืออยู่3เจ้าภาพเจ้าภาพละ200 บาท จ้า300 บาท ไปรับเอาต้นไม้ด้วยนะรับต้นไม้ด้วย
เอา20ค่ะ
จากจำนวนสร้าง5,000 เหรียญนะครับ กองทัพเรือนะ เจอหน้าวัด
ตัวนี้
วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง
เขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลายเธอมันสะใจไม่น้อง กลับมาเสียเถิดคนดี มารักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเดพอเวนรออารมณ์คนหัวปีถ้าไม่มีพ่อแล้วพี่จะขอรับเองโซโล่ อ่ะขยับมาใกล้ๆได้แล้วกันนะครับมาดูใกล้ๆนะครับ ทีมงานของเราฉีดยามาเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะ ตากระลบเจ้าคงเหมือนนางของมี สบตามันดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงมันนั่งน้องแพงน้องเฮือน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง ของจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคน
ชอบอกหักรักเขาข้างเดียวอย่ารักเขาถ้าเขาไม่รักจะ หน้าเวทีนะคะ เฮ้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  อ่ะสุดยอดเลยนะแดนเซอร์ของเรา เฮ้เฮ้เฮ้ จดจำไว้นะใจเจ้ากำตอบและยังให้จำฟังใจใส่องค์ที่ละฟังดินเอาไว้อย่ามักง่ายฮักใครได้รักผัวคนเดียว
น้องเธออย่าอ่อนรออย่าอ่อนรออย่าอ่อนรอไม่น่ารักจะถูกตีถูกตีเดือถูกตีผัวน้องก็มี
ก็ผัวน้องไม่มี
น้องไม่จริงใจงานน้องเธออย่าดิ่งอย่าดิ่งอย่าดิ่งกันลุงอะไรอะไรใจอะไรใจอะไรใจเดี๋ยวบ้าผู้ชาย ว่าหยุดได้แล้วแหละ ที่เบาเดือนนะ ก็เพราะหวังดี
ไม่ได้จะชู้และก็ไม่ได้อะไรใจแต่ผัวใครละใจมันใหญ่กว่าผัวฉันอยากบอกให้รู้ไม่ได้จะชู้ในสันดานแต่ผัวชาวบ้านมันน่าเกลียด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณแดนเซอร์หน้าเวทีด้วยนะคะ มาเวียนไม่ออกแต่บอกรู้สึกจังใดบ่ยอมเปิดความในใจเธอที่ได้ก็ใครได้แม่ลูกก็ได้มาแนม ในลูกแดงมาซ่อมเบอร์ถึงตาถึงใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลในลูกแดงมาแนมเบอร์ในลูกแดงมาซ่อมเบอร์สี่ห้าวันใจก็คงต้องได้หักไอ้บ่ยอมสิเพให้ไอ้ในมากันรอได้เลยเบิ่งบันไดหัวใจสิเพสิเพสิเพ ให้ไอ้ในมากันรอได้เลยเบิ่งบันไดหัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 ตาย ก็อยากรู้
เรื่องคนละไม่ขอดิ้นร้อนให้คนขายลูกดินกราบลาแล้วขอเจ้าลาจรไม่ขออ้อนวอนละงองอทางสิ้นถ้าเป็นเคยของขายพบกินนะต้องกลับแดดดินเพราะตัวกินถึงตายหมดคนขายไม่ยายยังอยู่จะให้นาดูต้องมีแถมพอตา มองแล้วมันไม่สอบตั้งแล้วตั้งห้าทีเบื่อเมียละเพียไปหมดทั้งกายไม่รู้ว่าไม่เอาไหนจะไม่ขอเมียด่าเราเช้าตรู่กูมึงบักยังตาหัวหึงไม่เคยเลือกที ว่างานขอสักทีจะดีไหม เมียใครจะเหมือนเมียผมอีก ละตื่นมาข้าวปลาไม่เคยหุงซื้อแต่แกงข้าวถุงกินทุกที ว่าตุงจังใจจังไม่กลัวเจ็บคิดแล้วเซ็งเชื่อได้ต้องได้ทีจากเมืองอื่นสาธุขอให้เดินบังเอิญหลงตึงเอ้า กินเหนื่อยใจคุยกับใครก็หึงหึงที่สุดหัวปูดหมดแล้วเนี่ย วันนี้คืนนี้จะมีเกียร์ดูสิเนี่ยโดน
ใครคนที่ทะเล สมัยนิยมแล้วล่ะ ไม่กันให้ฉันหุ่นเก อวบอันของทางโอเคคนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อยากบอกเรื่องของเธอว่ารำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งให้คุณยิงตามองแล้วยังว่าระวังให้ดี อย่าตกปากมากที่นะฉันชอบอิสระเสรี อีกต้องว่าจะนุ่งอีสักกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์น้องมีของดีถึงได้กล้าโชว์ เฮ้ยเฮ้ยเชื่อ เฮ้ยเฮ้ยอาจจะชอบผลงานเพลงไหนนะคะขอขึ้นมาได้นะคะ เฮ้ย วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ เอาวันแรกก็จะโดนซะแล้วตาย
ไม้ติดชีวิตของ สาธุ ไปรับต้นไม้ฟรีนะต้นกระถางกระบองเพชรจากร้านกระบองเพชรครับฟรีนะ
เออเดี๋ยว
สาธุเหลืออยู่เท่าไหร่ที่เหลืออยู่11
ผู้ที่ทำบุญไว้ในโลกนี้ในชาตินี้แล้ว สวรรค์วิมานปราสาทแก้วปราสาททองก็จะ ปรากฏรอคอยท่าน อยู่บนสวงสวรรค์โน้น
3 ตัวร้อยนะเพื่อนๆนะ ดูของเล่นเพียบเลย
สาธุไปรับต้นไม้ฟรีนะต้นกระถางกระบองเพชรจากร้านกระบองเพชรครับฟรีนะ
เออเดี๋ยว
สาธุเหลืออยู่เท่าไหร่ที่เหลืออยู่11คน